จ๊ะเอะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับบรรยากาศปล่อยรถนะคะ วันนี้เลิกดียามดีเอาเลิกสะดวกเลยค่ะ เรามีการส่งรถฮีโน่นะคะคันนี้เป็นรถเฉพาะกิจนั่นก็คือรถโม่ค่ะ รถโม่ปูนนี่เองนะคะ ที่นี่เรามีรถหลากหลายประเภทจริง ๆ เลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกเข้ามาซื้อเข้ามาหากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่าเขาตรวจเช็ครถกันเป็นยังไงพึงพอใจไหมชอบหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่นะคะตอนนี้นะคะช่างแล้วก็ คนขับรถนะคะของบริษัทไทยซีนอนนะคะกำลังตรวจเช็ครถอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะช่างเราก็มีการเก็บรายละเอียดนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรวจเช็คเพื่อความพร้อมเพื่อให้ลูกค้าไปลุยงานกันค่ะ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
เดี๋ยวเราแอบมาถามความรู้สึกการส่งมอบรถวันนี้กับพี่เขากันนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ พี่เอ แนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ พี่ชื่ออะไรทำธุรกิจอะไรนะคะ
ทำธุรกิจอะไรครับปูน
ปูน
ก็คือ ก็ประทับใจนะในการมอบรถวันนี้
โอเค
บริการดีมาก take care ดีมาก
ค่ะ
ไม่มีอะไรติเลย
ไม่มีอะไรติเลย
ทั้งกาแฟก็ขม
กาแฟก็ขมนะ
กินได้เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่ดีมากเลย
โอเค แวะเข้ามาพักผ่อนที่ KP ได้นะคะ พี่เขาบอกบริการดีมากและที่พักดีมากๆ และที่สำคัญคือรถสวยมากๆถูกใจพี่เลยใช่ไหมคะ
สวยสวยรถสวยมากสวยมาก
พี่เอ เดี๋ยวหนูให้ฝากนิดนึง ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองดูเราอยู่และอยากซื้อรถที่ KP พี่เอแนะนำทีค่ะ
ก็มาได้นะรถ สภาพดีมากสวยถูกใจทุกคัน
ค่ะ สวย เย่นะคะกราบขอบพระคุณพี่เอและทีมงานบริษัทไทยซีนอนด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคันต่อไปจะต้องกลับมาซื้อรถที่ KP อีกแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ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 
จ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปส่งมอบและ ถ่ายรูปกันต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Premiumbeat.com.